หนึ่งก่อนเนาะ
แสงเพชรกับเพชรหนึ่งชอโชคศิลานะครับ
แล้วก็ถึงจะไปคู่พิเศษใช่ไหม
แล้วก็ไปที่ขุนศึกกับเอ็กตร้าครับ
โอ้ตามนี้ก่อนนะ
ครับ แล้วไปที่การ์ตูนกับโอเอ
โอเอ เอาโอเค
แล้วก็จะมาที่ธีรพัฒน์กับยอดเพชร
คู่พิเศษเอา
ครับ
ตามนั้น
จากนั้นไปที่กุมารทองกับเพชรดำแล้วปิดท้ายที่กระต่ายทองกับภูวดลนะครับ ตามนี้นะครับ
บ่หลายดอก10 กว่าคู่
9 คู่ครับ9 คู่กับบนเวที
ประกาศข้าวเดียวแต่ว่าเก่ากูนี่ มันก็ว่าธรรมดาเลย ยก3ครับต้นเพชรครับขุนแผนครับ ยก3แล้วนะครับ ต้นมา ยก3ว่ากันต่อเลยครับ ต้นเพชรครับขุนแผนครับ อ้ายกับน้อง ประสบการณ์นี่บ่งบอกอยู่แล้ว การกลับมาซีซั่นของทั้งคู่จะเป็นไง มันไม่แน่ไม่นอนนะท่านผอนะ ไม่มีอะไรแน่
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
ต้องดูต้องชมนี่แหละ เต็มที่เต็มที่ทั้งคู่ วัดพลังกันวัดพลังกัน ไม่ ดีใจน้ำโปรโมเตอร์ละทุกๆครั้งที่จัดก็พี่น้องโซนนี้ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะ อ้าวยกสี่ยกสี่
ดูครับใจพี่ใจน้องครับรักพี่เสียดายน้องครับ รักใครชอบใครต้องตัดสินใจแล้ว
ดูสิว่าแดงนี่น้องนี่ต้นเพชรจะทำดีไหม แล้วก็ขุนแผนนี่ รุ่นพี่จะทำยังไงกับรุ่นน้อง
จะเลือกพี่หรือจะเลือกน้องครับเลือกครับท่านผู้ชม อาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามตอนนี้เหงื่อจะอาบน้ำแล้ว
วันนี้ถือว่าอบอ้าวมากๆเลยร้อนระอุเลยวันนี้ ที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านคำก้อม บ้านคำก้อมตลาดนัดท่าน้ำบ้านคำก้อมสิรินธร แฟนมวยเซียนมวยให้การต้อนรับอย่างดียิ่งเลยวันนี้ หนาตามากๆ โอ้เริ่มแล้วอาวุธหนักๆของทั้งคู่ ใครจะหนักกว่ากัน
อาจารย์สุรศักดิ์ดึงออกไปว่ากันใหม่ครับ
ใครจะออกอาวุธหนักๆทำให้แฟนมวยเซียนมวยดิ้นหนักยังไงกันบ้าง ดิ้นหนักแล้วไม่รู้จะเชียร์ฝั่งไหนดี ต้นเพชรแดงขุนแผนน้ำเงิน
โอ้ฟังเสียงเฮเสียงเชียร์
ฝั่งไหนใครจะทำดีกว่ากันยกสี่แล้ว
โอ้เสียงเชียร์ฝั่งไหนจะดังกว่า
เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจน ต้นเพชรครับขุนแผนครับ
อาวุธใครจะเข้าเป้ามากกว่าครับ
ทีมงานโปรโมเตอร์นะคะฝากโฆษณาประชาสัมพันธ์ ทีมงานผู้บรรยายยินดีนะคะยินดีขอบสนามขอบเวทีให้สร้างสีสันด้วย ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ต้นเพชรแดงขุนแผนน้ำเงิน เวลาก็เหลืออยู่เอาละนะจับไป หนักหนักชัดชัด หนักหนักชัดชัด ชอบแดงก็ต้นเพชรชอบน้ำเงินก็ขุนแผน ยกสุดท้าย เข้าสู่ปลายยกที่5ยกสุดท้าย ต้นเพชรขุนแผน
โอ้ รอผลอย่างเป็นทางการครับแม่
แจกใจให้กันขอโทษขออภัยกัน
อาจารย์ทีเด็ด สายธนูครับผู้กองทิติพลปัญญาสายการยนต์มานครครับ
ครับ
คำตอบสุดท้ายครับ
ไปที่ต้นเพชรนายแพทย์วีรชน
โอ้ ดีใจกับผู้ชนะ
ถือว่าการกลับมาของทั้งคู่ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วล่ะครับ
เป็นกำลังใจให้กับ
ให้กำลังใจกับขุนแผนด้วยครับ